ตอนนี้เราพักอยู่ที่นี่นะครับ เขาค้อ อิมพีเรียล นะครับ ตอนนี้เราเดิน ตอนเช้าๆนะครับ เราจะไปกิน breakfast ตอนเช้า ลมเย็นมากเลย โอ้โหต้นไม้นี่พัด ปลิวไปนะครับ เล่น ประมาณ 300-400 เมตร ขาลงเนี่ยเดินสบายๆนะครับ แต่ขาขึ้นนี่ เดินจะเหนื่อยนิดนึง นะครับโอ้โหลมเย็นมาก ลมพัดมากนะครับ ที่พักที่นี่มีหลายแบบ หลายโซน นะครับ เขาค้อครั้งนี้เรามาครั้งที่2แล้ว นะครับ แต่มาแต่ละครั้งนี้ส่วนมากก็มาเรื่องงานหมดเลย มาเรื่องงาน นะครับลูกค้าฝาก ขายบ้านเราก็ขายก็ได้ อากาศเย็นมากนะครับ เมื่อคืนก็หนาวมาก ใส่เสื้อโค้ทนอนก็ยังเย็นๆอยู่เลย นะครับนี่คือที่พัก เป็นหลังๆนะครับ แล้วก็เป็นที่พักเป็นแบบเป็นตึกมีหลายๆห้อง มีระเบียง ที่นี่เป็นรีสอร์ทน่าจะเป็นรีสอร์ทเก่านะหลายปีแล้ว เพราะดูแล้วใหญ่มาก เราเดินใกล้แล้วนะครับใกล้จุดละ ตอนนี้ถึงในส่วนของที่จอดรถ เดินไปเรื่อยๆครับ300 เมตร400 เมตรก็ถึงแล้ว ถ้าไปกรุงเทพเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อน มันจะเป็นห้องเป็นหลังๆนะบนเขา <coughs> ที่นี่เหมาะมาเป็นหมู่คณะนะผมว่า เพราะดูแล้วมันมีรถตู้มาหลายคันอยู่ ก็อาจจะเป็นลักษณะเป็นหมู่คณะ ต้นไม้เยอะครับลมดีมากเลย ช่วงนี้เขาค้อน่าเที่ยวที่สุดละ นะครับ อากาศดีนะครับ สูดหายใจได้เต็มปอด เริ่มมีหมู่คณะกลับจากการ กินข้าวเช้านะครับ เราดู นี่ทางออก กลับบ้านนะครับ แต่ที่นี่ผมดูคนอยู่เยอะจริงคนมาพักเยอะจริงๆนะครับเขาค้อนี่คน ต้องยอมรับว่าเขาค้อนี่ สุดๆนะครับ มีรถตู้นะครับส่วนมากเข้ามาเป็นหมู่คณะ ที่พักบนเขานะฮะ อากาศดีนะครับ วันนี้เราคิดถูกมากที่เรามาพักที่นี่ นะครับ เราเลือกแบบกระทันหันด้วย เพราะเรา มาทำธุระ นะครับ มาทำธุระแถวนี้ นะครับ มัน ที่นี่เขาจะมีรถกอล์ฟ ไปส่งตามที่ต่างๆด้วยนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็น front นะครับ front ที่นั่ง เล่นๆนะครับรอเช็คอินได้ อันนี้เป็น front นะครับ front
ครับผมถ้าสัปดาห์ไหนไม่เต็มเนี่ยจองได้อยู่ครับผม
คนมาเป็นหมู่คณะเยอะนะครับ ผมดูแล้ว มันมีที่นั่งเล่นนะฮะนั่งที่ส่วนกลาง ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นที่กินข้าวตอนเช้าเบรคฟาสต์ เป็นร้านอาหาร นะฮะ เรามาเดินดู มันอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ที่นี่ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ นี่บ้าน เป็นบ้านติดเขาเห็นไหมครับ อากาศดีมากนะครับ ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย อากาศอย่างนี้คงว่ายน้ำไม่ได้ มันเย็นมากเลย ตะคริวจะกินขาได้ มีสระว่ายน้ำ มีบ่อ มีบึง ทะเลสาบ <coughs> ในนี้คือที่ทานข้าวนะครับ ที่ทานข้าว มันจะมีพวกอาหาร นี่สลัด สลัดนะครับ สลัด น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นซอสแม็กกี้ ซอสพริก มะเขือเทศ มีไข่ดาวไข่ดาวด้วยนะครับ คนกินเยอะแล้วนะผมว่า นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูเล่นๆอาหารก่อน เปิดดูซิมีอะไร ผัดบะหมี่หมู ผัดบะหมี่หมู อันนี้คืออะไร แกงเขียวหวานปลากาย อันนี้คืออาหารไทยนะครับ ไก่ผัดแห้ง เมนูไทยๆก็น่ากิน มี American breakfast ด้วย ก็คือไส้กรอก นะครับ มีน้ำมีอะไรต่างๆด้วย โอเคครับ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  ต้นกล้าพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ